สวัสดีครับ พอดีสักเมื่อวานเนี่ยมีคนมาถามผมเรื่อง Cloudboost นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้บอกไปนะครับว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มว่ะ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันลงได้แค่เครื่องเดียวนะครับ1 Cloudboost คุณใช้ได้แค่1 device นะครับ price per month for one device นะครับ อันนี้ก็แม่งๆยังไงยังไงแล้วนะ คือจริงๆผมว่ามันเป็นโปรแกรมหลอกหาตังค์ <laughs> หนึ่ง device อย่างเครื่องผมเนี่ยนะ เดือนหนึ่งอ่ะ มันขุดได้1,000ซาโตชินะครับ ก็คือ 0.00001 BTC นะครับ แต่ว่าค่า boost speed เนี่ย อย่างอันเนี้ยเนี่ย1เดือน ขุดได้2เท่านะครับ Write เนี่ยคือ 2x 2เท่านะ ก็คือจาก 1,000 ซาโตชิเป็น 2,000 ซาโตชินะครับ แต่ว่าคุณต้องเสียค่า Cloudboost 10,000 ซาโตชิครับ มันคุ้มตรงไหนครับ มันไม่คุ้มเลยใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ลองมาดูที่ราคาอย่างอื่นกันบ้าง ผมข้ามไปดู 1 ปีเลยนะครับ เพราะว่าส่วนลดมันจะเยอะที่สุดก็คือ ได้ส่วนลดมากถึง 50% เลย ก็คือเราจ่ายเป็น Bitcoin เนี่ย จ่ายเพียงแค่เดือนละ 5,358 ซาโตชินะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ 1 เดือนคุณขุดได้เพียงผมไม่ใช่คุณ 1 เดือนผมขุดได้เพียง 1,000 ซาโตชินะครับ ตรงนี้ไม่คุ้มแล้วนะครับ แต่ถ้าคนที่เครื่องแรงๆอ่ะอาจจะคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรเส้น9เนี่ย แต่เครื่อง Ryzen 9 CPU Ryzen 9 ก็เป็นหมื่น <laughs> ถ้าเครื่องนี่คงประมาณเกือบแสนนะครับถ้ามาบูตตรงเนี้ยก็น่าจะคุ้มอยู่ เพราะว่าเดือนหนึ่ง Ryzen 9เนี่ยมันจะได้เป็นประมาณ 10 เท่าของที่ผมได้ก็คือได้เดือนละหมื่น Bitcoin นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องขุดได้เดือนละหมื่น Bitcoin นะครับ แล้วก็ boost เป็น 2 เท่านะครับ มันก็จะคุ้มแล้ว เพราะว่าเดือนหนึ่งมันจะได้เดือนละประมาณ 20,000 ซาโตชิใช่ไหมแต่เนี่ยคุณจ่ายแค่ 5,000 ซาโตชิเอง ดังนั้นน่ะ ตรงนี้คุณต้องลองเล่นดูว่าเครื่องคุณแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งอ่ะ เครื่องคุณขุดได้ประมาณ150 บาทอ่ะนะ ประมาณ150 บาทขึ้นไปก็พอจะคุ้มแล้วสำหรับการเปิด Cloudboost นะครับ แต่ถ้าเดือนหนึ่งเครื่องคุณขุดได้ในอัตราที่ต่ำกว่านั้นน่ะ ก็คือถ้าเดือนหนึ่งได้ไม่ถึงหมื่น ไม่ได้ไม่ถึงหมื่นซาโตชิผมว่าไม่ควรใช้ Cloudboost เลยนะครับ ก็ยังไงก็ไปลองกันดูนะครับ ว่าเครื่องคุณสามารถขุดได้เดือนละหมื่นซาโตชิหรือเปล่า ถ้าขุดไม่ได้10,000ซาโตชิขึ้นไปก็ ผมว่าไม่คุ้มหรอกนะครับ ลองคิดดูดีๆนะ เราคำนวณกดเครื่องคิดเลขคำนวณดู เพราะว่าถ้าผมคำนวณละเอียดเนี่ย จริงๆต้องรู้ก่อนว่าเครื่องของคุณมีกำลังขุดเท่าไหร่นะครับ แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ากำลังขุดน้อยๆ สักแบบเดือนนึงได้แค่1,000ซาโตชิอย่างผมเนี่ย อย่าเลยครับ เสียดายตังค์ <laughs> จะขาดทุนด้วย คือมันไม่ได้เสียดายตังค์อย่างเดียวมันขาดทุน <laughs> มันประเด็นแล้วก็จะทำไปทำไมเนอะ โอเคครับ วันนี้ก็มาฝากแต่เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีจ้า